ผมก็ต่อเนื่องไปเรื่องเกี่ยวกับกรณีของการปิดกิจการเพื่อล็อกดาวน์ ที่รัฐบาลสบค ขอความร่วมมือซึ่งผมกับน้องไบร์ทก็เห็นด้วย
ค่ะ
เพื่อเราจะหยุดวงจรระบาดใช่ไหมน้องไบร์ทแต่แน่นอนสิ่งที่มีหลายคนถามหาก็คือการปิด มันจะไปกระทบซึ่งสามารถที่จะผ่อนปลนในบางอย่างโดยไม่กระทบกับแผนการหยุดวงจรได้หรือไม่ เมื่อวานนี้ จดหมายจาก เฟซบุ๊ก เพื่อนแท้ร้านอาหาร โพสต์ถึงนายกรัฐมนตรีและสบคขอให้ทบทวน ตอนหนึ่งระบุว่าประกาศคำสั่งที่ออกมาปิดร้านอาหารในห้าง มีผลให้เกิดการตกงานทันทีของพนักงานหลายพันชีวิต ขณะที่เงินเยียวยาเงินทดแทนที่ได้จากประกันสังคมก็ไม่เพียงพอต่อภาระค่าใช้จ่าย ผู้ประกอบการที่รับผลกระทบจากคำสั่งนี้ล้วนเป็นแบรนด์ใหญ่ที่มีส่วนแบ่งการตลาดสูงจะกระทบกับ จี ดี พี ตามมาด้วยสต็อกวัตถุดิบที่ระบายออกไม่ทันเพราะว่าเขาเป็นเป็นเชนใหญ่เลยน้องไบร์ท
ค่ะ
ใช่ไหม เขาเขียนในจดหมายว่าสร้างความสูญเสีย
โดยไร้มาตรการเยียวยาค่ะ ขณะที่ผู้ประกอบการแต่ละแห่งห่วงใยพนักงาน ต่างก็ต้องดิ้นรนหาสถานที่นอกห้าง เพื่อให้สามารถทำอาหารขายได้ต่อ หากผู้ประกอบการโดยเฉพาะกลุ่ม เอส เอ็ม อี ต้องเจ๊งไปเนี่ย การชดเชยเยียวยาใดๆก็ไม่อาจเพียงพอ ยังไม่นับถึง supply chain ต่างๆ ซึ่งเชื่อมไปสู่เกษตรกรโดยตรงต้องได้รับผลกระทบไปด้วย
อืม
ดูแล้วผลกระทบที่ตามมามันหนักหนามาก
อืม
เนี่ยค่ะเพจเพื่อนแท้ร้านอาหารก็เลยยื่นจดหมายเปิดผนึกถึงนายกรัฐมนตรีแล้วก็มีข้อเสนอเนี่ยเจ็ดข้อด้วยกันนะคะ
ข้อสำคัญก็คือขอให้สบคเร่งพิจารณาอนุญาตให้ร้านอาหารในห้างเปิดครัว
สามารถเปิดครัวแล้วจะได้ทำอาหารส่งได้ค่ะ
โดยให้รับเป็นออเดอร์ผ่านแพลตฟอร์ม Delivery เท่านั้น
ค่ะ
โดยห้างกำหนดจุดรับส่งอาหารนอกห้างก็ได้
ค่ะ
จำกัดจำนวนคนจะเข้าไปทำครัวก็ได้ไม่มีการรับออเดอร์หน้าร้านเด็ดขาดตรวจเช็คไทม์ไลน์พนักงานทุกคน จะตรวจ rapid test ก่อนเข้าร้านก็ยินดี คือเขาบอกว่าโอ้โหคนหลายพันคน
อืม
ตกงานทันที แล้วก็บอกด้วยเนี่ยน้องไบร์ทครับว่านี่มันฉุกเฉิน มันไม่ควรจะรอถึงเจ็ดวันที่จะไปทบทวนกันสัปดาห์หน้าเนี่ยน้องไบร์ท
ใช่คือเจ็ดวันเนี่ยถ้าเกิดพิจารณาได้เร็วมันจะช่วยได้อีกหลายชีวิตและอีกหลายธุรกิจรอดนะคะ
แล้วนายกสมาคมภัตตาคารไทยท่านว่ายังไงเนี่ยน้องไบร์ท
คุณฐนิวรรณ กุลมงคลค่ะบอกว่ารัฐบาลสอบตกเรื่องการสื่อสารการแก้ปัญหาการหยุดเชื้อเลยไม่เป็นผลจากการประกาศห้ามร้านขายอาหารในห้างรวมไปถึงห้าม Delivery เนี่ยเข้าใจเจตนาว่าต้องการจะหยุดการเคลื่อนย้ายของคนเพราะว่าไม่เพียงคนหน้าร้านแต่ธุรกิจร้านอาหารเนี่ยมันยังเกี่ยวข้องไปถึงคนครัวคนส่งวัตถุดิบที่ต้องเข้าออกคาดว่าหลักแสนในการประกาศห้ามเนี่ยรัฐบาลควรจะชี้แจงสาเหตุตัวเลขเหล่านี้เพื่อให้ประชาชนเข้าใจและควรจะมีมาตรการเยียวยามาในคราวเดียวกันเลยค่ะลดค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าที่ชัดเจนผ่านห้างแล้วห้างเขาจะได้มาช่วยผู้ประกอบการอีกทอด ล่าสุดจากการสอบถามผู้ประกอบการร้านอาหารส่วนใหญ่ที่สาขามีอยู่ตามห้างเนี่ยค่ะนายกสมาคมภัตตาคารไทยคุณฐนิวรรณบอกว่า
ดิ้นรน
เขาดิ้นรนออกมาหาพื้นที่ตั้งเป็นครัวนอกห้างกระจายอยู่ตามจุดต่างๆเพื่อที่จะรับออเดอร์แล้วก็ส่งตรงถึงบ้านแทน
ตอนนี้สมาคมกำลังหารือกับปั๊มน้ำมันเอกชนรายหนึ่งจัดหาพื้นที่ให้ คือ หาปั๊มน้ำมันให้เป็นที่ทำครัว
ค่ะ
แล้วก็ส่งอาหารรับออเดอร์กันโอ้โห นี่ฮะ